เดี๋ยวเรายืนแรป
เฮ้ยรอเฮ้ย
ดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้ แม่เธอบอกว่าเราไม่ดีอะ Bad boy เราเรียนไม่จบปริญญาตรีอะ Bad boy เขาบอกว่าเราเงินทองไม่มีอะ Bad boy ร้องเพลงทีไรก็ยังผิดคีย์อะ Bad boy หน้าตาเจ้าชู้ก็ยังขี้เลีย Bad boy สาวๆมันเยอะพกนักดนตรีอะ Bad boy รอยสักมันเยอะต้องมีคดีอะ Bad boy อย่ายุ่งกับมันเดี๋ยวแม่จะตีนะ SD what's up น้องๆหนูๆเขาบอกว่าพี่น่ะ bad จริงเหรอเพราะเขาไม่รู้ว่าพี่น่ะโคตรจะน่ารักจริงนะงั้นจะลองเข้ามาคบกันดูเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจะได้รู้ว่าพี่น่ะโคตรจะป้าป๋าป้าป๋าอย่ามองแต่คนที่ภายนอกดูดีๆอาจจะโดนหลอกเราอาจจะดูแบบนอกคอก
เดี๋ยวเรายืนแรป เรายืนร้องดีกว่า เดี๋ยวแบบว่าคิดงานมาแล้วแบบว่าไม่ได้ลองใช้ลองแล้วแต่ เวลาไม่ทัน
เปลี่ยนหน้างานไม่ใช่ bad meaning bad คุณก็รู้นะผมโคตร gentleman เพราะฉะนั้นอย่ามาทำให้ผมนะเปลี่ยนแปลง
เดียวอยู่เลยโอ้โหสุดยอด เฮ้ยรอเฮ้ยกำลังดีแสงกำลังดีเลยใช่จ้าใช่จ้า
ทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้ ดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้
ชอบที่นี่สุด
สุดๆอันนี้คือแบบสวรรค์เลย
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้มาถ่าย MV เพลงนะคะก็ครั้งแรกของพวกเราเลยค่ะก็สนุกไปอีกแบบแล้วก็
เป็นการเปิดประสบการณ์แบบว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยแต่ว่า ก็
ชอบ
หน้าตาเจ้าชู้ก็ยังขี้เลีย สาวๆมันเยอะพกนักดนตรีอะ รอยสักมันเยอะต้องมีคดีอะ อย่ายุ่งกับมันเดี๋ยวแม่จะตีนะ SD what's up น้องๆหนูๆเขาบอกว่าพี่น่ะ bad จริงเหรอเพราะเขาไม่รู้ว่าพี่น่ะโคตรจะน่ารักจริงนะงั้นจะลองเข้ามาคบกันดูเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะจะได้รู้ว่าพี่น่ะโคตรจะป้าป๋าป้าป๋าอย่ามองแต่คนที่ภายนอกดูดีๆอาจจะโดนหลอกเราอาจจะดูแบบนอกคอกแต่นิสัยดีนะขอบอกจะมอบให้เลยนะกุหลาบทั้งเช้าทั้งเย็นจะกี่ดอกบอกได้นะเธอจะกี่ดอกเอาแบบที่เธอจะชอบแต่ก่อนอื่นนะ Bad meaning good ไม่ใช่ bad meaning bad คุณก็รู้นะผมโคตร gentleman เพราะฉะนั้นอย่ามาทำให้ผมนะเปลี่ยนแปลงNANON SDthaitay I'm the man like that ดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้
สนุกฮะสนุกหนานะไม่เคยถ่าย นี่เป็นไงยืนเท่ซะด้วยไม่เคยถ่าย MV ที่เป็นแนวฮิปฮอปมาก่อนเลยครับเพราะว่าแบบว่า ครับไม่เคยถ่าย MV แนวฮิปฮอปมาก่อนเลยครับก่อนหน้านี้ก็แบบว่าทำเพลงป๊อปก็จะมีเรื่องราวมีอะไรเรื่องราวมากมายนะครับอันนี้ชิลมาก โปรยเงินนะไม่เคยโปรยเงินนะไม่เคยรู้สึกตัวเองรวยขนาดนี้มาก่อนเลยครับผม ครับผมฝากด้วยนะครับผม Bad Boy นะครับ SDthaitay นะครับ X N นะครับผมก็ ทุกช่องนะทุกช่องทางสตรีมมิ่งนะครับ YouTube นะครับ Spotify Apple Music มีหมดเลยนะครับ SDthaitay ครับผมฝากด้วยครับ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับกับ Music Video Bad Boy นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนนะต้องขอบคุณNANONนะครับ Triple N นะครับแล้วก็น้องๆ Waldus eSport นะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็เสร็จแล้วจบแล้ววันนี้ก็อย่าลืม subscribe นะครับช่องผมด้วย SDthaitay ทุกช่องทาง Facebook whatever SDthaitay เจอก็ค้นแล้วก็รับแชร์ไลค์แล้วก็ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ขอบคุณครับผม Peace.
เดี๋ยวแม่จะตีนะ
ขอโทษครับ